สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนการเดินทางโดย NEXworld สัปดาห์นี้นะครับผมและพี่โด่งนะครับยังคงเดินทางท่องเที่ยวกันแบบ NEXworld ในประเทศญี่ปุ่นครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดยามานาชิครับผมจะพาคุณมาดูที่ที่หนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเรียวกังติดอันดับของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่นี่นี่มีข้อโดดเด่นมากมายครับแต่จะมีความโดดเด่นยังไงเราไปฟังพี่โด่งเล่าให้ฟังพร้อมๆกันครับ โอ้โหพี่โด่งครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโหทำไมมันอลังการดูผู้ดีผู้ดีขนาดนี้
นี่
<laughs> ครับ
อยู่
ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะ
จังหวัดยามานาชิ
จังหวัดยามานาชิถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจังหวัดเดียวกับที่มีภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เลยครับ
แล้วก็ที่นี่คือที่ไหนครับพี่
ที่นี่เขาเรียกว่าอิซาวะโอนเซ็นนะครับอิซาวะโอนเซ็น
คือที่นี่มีลักษณะเฉพาะไงบ้างครับสำหรับการบริการหรือว่า
การบริการที่นี่เขาจะเรียกว่าคนญี่ปุ่นจะมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับ
อะไรเงี้ยฮะ ครับ
เรียกว่าโอโมเทนาชิแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วงเย็นช่วงที่รับประทานอาหารค่ำ
ครับ ครับ ฮะ
นะครับเขาจะอิสระให้เราได้ใช้เวลาเต็มที่นะฮะ
ครับ
ในห้องพักของเราเองนะครับ
อื
แล้วก็ช่วงค่ำก็จะมีบริกรนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ไปเคาะห้องนะฮะ
ม เคาะห้องครับ
เรียกมาถึงเวลารับประทานอาหารค่ำ
อ
นะครับแล้วจะพาคณะเราไปทานอาหารค่ำซึ่งเป็นอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเรียกว่าไคเซคิ
ืม ครับก็คือเป็นชุดอาหาร
นะครับ ใช่ครับอาหารชุดพิเศษ
ที่จะมีตั้งแต่ของเรียกน้ำย่อยเมนคอร์สแล้วก็ของหวานคือของดีของที่เนี่ยว่ากันมาหมด
ใช่ครับ ฮะ ของสด ใช่ครับไคเซคินี่ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการทานอาหารญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะเป็นศิลปะขั้นสูงนะครับ
ขั้นสูงเลยนะฮะแล้วก็มีออนเซ็นด้วยที่นี่
ใช่ครับออนเซ็นเปิดบริการตลอด24 ชั่วโมงด้วยนะฮะ
24 ชั่วโมงแล้วถ้าอยากมาแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ โทรมาที่บริษัทได้เลยนะครับบริษัท
นะฮะ
NEXworld จำกัด
นะฮะ
วันนี้เราจะเช็คหมดทุกอย่างนะฮะ
ครับคือสบายสุดสนุกสุด
ใช่ครับ ครับ
ได้ช้อปปิ้งเต็มที่
ช้อปปิ้งเต็มที่อาหารอร่อยที่สุดโรงแรมดีที่สุดเช่นกันนะฮะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เราไหว้ศาลเจ้าเสร็จแล้วครับพี่
ครับผม
ตอนนี้เราก็รู้สึกอิ่มเอมหัวใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรารอเวลาแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่จะไปพบกับสุดยอดไคเซกินะฮะที่นี่อิซาวะออนเซ็นนะฮะ
ไปคืนนี้ อิซาวะครับ
เดี๋ยวเราเดินเล่นอีกสักพักนึงนะพี่นะแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารกัน
ครับ ได้เลยครับ
ครับผม
Next World กับเส้นทางสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในญี่ปุ่น ร่วมสัมผัสเส้นทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแบบสุดพิเศษกับ NEX WORLD ที่จะทำให้ทุกการเดินทางคือการพักผ่อนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขอย่างแท้จริง โดดเด่นด้วยเส้นทางแปลกใหม่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นขนาดแท้ สัมผัสธรรมชาติที่มีมนต์เสน่ห์เฉพาะตัวเพียงหนึ่งเดียวในแต่ละฤดูกาล ที่ขาดไม่ได้เมื่อไปกับ NEX WORLD คือการได้ลิ้มลองของอร่อย จากร้านดังตลอดจนความสะดวกสบายในการเดินทาง ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ NEX WORLD ให้ความสำคัญ Next Premium คือบริการสุดพิเศษที่ NEX WORLD พร้อมมอบให้เพื่อเนรมิตการเดินทางที่ดีที่สุดมาไว้ในมือคุณ สัมผัสประสบการณ์ที่มีระดับกับการเดินทางแบบ high class ที่พักสุดหรู ร้านอาหารระดับมิชลิน เพื่อไลฟ์สไตล์และการพักผ่อนแบบ Exclusive ระดับ High End เพราะ NEX WORLD เชื่อว่าความสุขของการเดินทางท่องเที่ยวนั้นอยู่ไม่ไกล เพียงแค่เปิดประสบการณ์ในการเดินทางในแบบ NEX WORLD สนับสนุนโดยนิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสารแบร์ฟุต
เราอยู่กันที่อิซาวะออนเซ็นครับออนเซ็นที่มีความสวยงามโดดเด่นเรื่องสวนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีของเก่ามากมายให้ได้ชมครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่เพลิดเพลินเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะแต่มื้อค่ำในวันนี้ครับพี่โด่งนะฮะจะพาเราไปลิ้มลองอาหารไคเซกิครับซึ่งถือเป็นศิลปะการทานอาหารของคนญี่ปุ่นก็ว่าได้ครับถ้าอยากทราบว่าอาหารไคเซกิคืออะไรเราไปติดตามในช่วง Next Guru พร้อมๆกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาลิ้มลองไคเซคิด้วยกันนะครับไคเซคิของญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นสุดยอดของอาหารญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงนะครับของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียว นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับไคเซคิเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม นะครับของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็การทานไคเซคินะครับไคเซคิ จริงๆแล้วหมายถึงอาหารรับแขกนะครับอาหารชุดพิเศษสำหรับรับแขก มีทั้งหมดอยู่5สีด้วยกันนะฮะ ด้านในทั้งหมดเลยนี่ที่เราเห็นนะครับมี5สีด้วยกันขาว แดงเขียวเหลืองแล้วก็ดำนะครับ5สีจะมี5สีนี้ครบทุกอย่างนะฮะแล้วก็แต่ละฤดูกาลก็จะมีการนำเอาวัตถุดิบนะครับขึ้นชื่อของแต่ละเมืองนะฮะเอามาปรุงเป็นอาหารเลิศรสให้เราได้ลองลิ้มลองนะครับด้วยคำว่าโอโมเทนาชินะฮะเหมือนเดิมนะครับโอโมเทนาชิก็คือการ service จากหัวใจของคนญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ครับเรามาดูกันครับว่าในเซตนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะวันนี้ มีเมนูพระเอกของเราจะเป็นเนื้อโคชู นะครับเนื้อโคชูเป็นเนื้อวากิวนะครับคนญี่ปุ่นจะเรียกว่าคุโรเคะวากิวนะฮะเป็น นะครับเนื้อวัวขนสีดำนะฮะก็ถือว่าเป็นเนื้อชั้นสูงของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ นะฮะนอกนั้นก็จะมีเป็นจาน อาหารเป็นปลาดิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลาดิบกันด้านนี้ โอ้โหสุดยอดนะครับ จานทุกอย่างถูกออกแบบมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตามฤดูกาลนะฮะเหมือนเป็นการจำลองเอาธรรมชาติด้านนอกมาไว้ในจานอาหารให้เราได้ลิ้มลองกันนะครับก็ทุกอย่างถูกเซตออกมาเป็นศิลปะหมดเลยนะครับนอกจากจะสวยงามทาง มองดูแล้วสวยงามนะครับที่สำคัญก็คืออร่อยนะครับถ้าเกิดทุกท่านอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับในเรียวกังพรีเมียมเรียวกังนะฮะแล้วก็บรรยากาศแบบอาหารไคเซคิแบบเต็มรูปแบบแบบนี้นะครับติดต่อ Next Premium ได้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ผมขออนุญาตดื่มด่ำกับบรรยากาศไคเซคิชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ ทุกท่านลองติดตามดูนะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ อิทาดาคิมัส
สนับสนุนโดย Travel Bookshop แอปพลิเคชันเดียวเที่ยวรอบโลก สำนักพิมพ์อธิตา ศูนย์รวมข้อมูลการท่องเที่ยวต่างประเทศชั้นนำของเมืองไทย จากยามานาชินะครับเราก็ move กันมาที่นี่ครับไซตามะครับพี่โด่งครับแล้วก็ที่นี่ก็คือโอมิยะบอนไซอาร์ตมิวเซียม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อยู่กับมิสเตอร์
นาคามุระครับมิสเตอร์นาคามุระผู้ดูแล
นะฮะวันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญมานะครับ
ใช่ครับครับ
แล้วก็บอนไซนี่ก็ถือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งเลยนะของญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ซึ่งหาดูได้ยากมาก
ครับผม
นะครับพี่โด่งก็พามาเลย
ครับอันนี้พิเศษครับ
นะฮะ พิเศษเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ยิ่งตอนนี้นี่ครับมีที่นิทรรศการด้วยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่า
รอบนี้ ครับ ครับ
Essence of Bonsai นะฮะ
ครับ
โดยมิส คาโอริยามาดะ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเป็นคนที่ ปลูกบอนไซมาหลายชั่วอายุคนแล้วด้วย
ใช่ครับเป็นรุ่นที่5นะครับของตระกูลยามาดะนะ
นะฮะ ครับเมื่อกี้ผมศึกษาประวัติเล็กน้อยนะฮะเขาจบทางด้านบอนไซมาเลยปริญญาโทเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ
ฮะ
แล้วเรามาดูว่าตอนนี้เนี่ยเป็นบอนไซที่เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยที่เนี่ยเขาจะห้ามถ่ายรูปซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ครับ ลองถามนิดนึงครับว่าบอนไซตรงนี้เนี่ยมีกี่ประเภทครับแล้วก็
ครับ この辺のなんかいろいろの盆栽ありますけども、これは全部日本のもの
そうですね。全部日本の。
ครับอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับทั้งหมดเลยนะฮะถึงแม้บางส่วนอาจจะเป็นต้นไม้ที่มาจากต่างประเทศนะฮะแต่เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นนะ
ครับ เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นหมดนะฮะ
อาจจะมาจากเกาหลีบ้างอาจจะจีนบ้างนะครับแต่เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
บอนไซเข้ามาสู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ครับก็เข้ามาญี่ปุ่นนะครับบอนไซเข้ามาญี่ปุ่นเมื่อประมาณสมัยเฮอันนะครับก็ประมาณ1,000
เฮอัน
กว่าปีแล้ว
พันกว่าปีแล้วโอ้โหนานมากๆนะฮะ
ครับ อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ที่เนี่ยมีบอนไซจัดแสดงประมาณกี่ต้นครับ
มีทั้งหมดเฮียคือจูซัง113
113ต้น
113ต้นแต่ว่าออกมาให้ชมด้านนอกนี้แค่50ต้น
นะฮะก็อยากให้โปรโมทกับคนไทยหน่อยแล้วกันว่าที่เนี่ยเปิดปิดกี่โมงนะครับแล้วก็วิธีการมารยาทในการชมบอนไซเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ครับครับก็บอนไซเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะครับ
ครับ
เวลาเราแบกเป้นะฮะแบกพวกเป้พวกอะไรเข้ามาการเลี้ยวการเอี้ยวตัวระวังนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ
บางทีเป้เราไปโดนบอนไซเขาเสียหายได้นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เขาจะจัดแสดงเป็นช่วงมันซึ่งจะชิดกันหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเดินเข้าไปในช่วงที่เขา
ครับ กั้นไว้
แคบๆที่เขากั้นไว้นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือห้ามถ่ายรูปนะฮะ
ห้ามถ่ายรูป
จะมีบางจุดที่สามารถจะถ่ายรูปได้อย่างเช่นโซนนี้นะครับ
โซนนี้ถ่ายได้
โซนนี้ถ่ายได้แล้วก็นอกนั้นทุกโซนไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ
นะฮะ ครับนั่นก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมแล้วครับที่ต้องมาชมด้วยตัวเองนะฮะ
ใช่ครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
ห้ามจับนะฮะ
ห้ามจับด้วย
ห้ามจับดูแต่ตานะฮะดูได้อย่างเดียวนะครับ
ครับผมแล้วถ้าอยากจะศึกษาประวัติของบอนไซนี่สามารถทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ ครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับมีประวัติ
ครับ
มีหนังสือนะครับที่อธิบายประวัติบอนไซขายนะแต่ว่าไม่มีขายในพวก bookshop ทั่วไปนะฮะก็ต้องมาซื้อที่นี่
อืม อ๋อ ท้องตลาดอ๋อ ต้องมาที่นี่
ครับแล้วก็ใน
อืม
สวนในหมู่บ้านบอนไซนะครับ
ครับ
ก็จะมีการจัดแสดงงานศิลปะพวกนี้นะครับ
อื
เป็น
ม
ฤดูนะครับเป็นช่วงๆอยู่แล้ว
แต่ละบ้านแต่ละบ้านไป
ใช่ครับถ้าเกิดสนใจก็สามารถจะเข้ามาศึกษาได้นะ
อืม ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้แนะนำกับคุณผู้ชมที่ดูแล้วแบบเฮ้ยอยากจะเปิดปลูกบอนไซบ้าง
ครับ
ต้องเริ่มต้นยังไงบ้างแล้วก็ต้องมีใจรักขนาดไหนต้อง เตรียมตัวยังไงบ้างครับในการปลูกบอนไซ
ถ้าเกิดสนใจจริงๆในแต่ละประเทศนะครับ
อืม
ในแต่ละที่ก็จะมีต้นไม้ท้องถิ่นของเราเองนะค้รับที่สามารถที่จะเอามาทำเป็นบอนไซได้
โอ ครับ
นะฮะก็สามารถจะเข้าไปศึกษาแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นคนรักนะครับเป็นคนรักในต้นไม้นะฮะ
อืม อืม อืม
ชอบมองมีความอดทน
อ่า
นะครับมองการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะถึงจะได้บอนไซสวยๆไปเชยชมนะครับ
อืม อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะครับต้องมาครับคุณผู้ชมครับที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์บอนไซนะฮะพี่โด่งครับเดี๋ยวเราจะไปต่อในหมู่บ้านบอนไซ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
เราจะไปดูแบบ ไปเลือกซื้อวิธีการเลือกซื้อ
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่โด่งนี่จะจัดแน่นอน
ครับจัดแน่แล้ววันนี้
<laughs> โอเคครับก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่กันนะครับ
ครับ นะครับมูล
ครับ
ครับ
มิสเตอร์ขอบคุณครับ
ありがとうございます
ありがとうございます
ขอบคุณครับありがとう
จากพิพิธภัณฑ์บอนไซนะครับเราก็มาดูบอนไซที่หมู่บ้านบอนไซกันบ้างครับซึ่งมีทีเด็ดนะฮะอยู่ที่สวนบอนไซที่เก่าแก่มากๆครับสวนนี้มีชื่อว่าสวนเซกะครับแต่จะเป็นอย่างไรบ้างต้องไปชมพร้อมๆกันครับ
ครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับคุณยามาดะโทมิโอะนะครับเจ้าของสวน เซกะนะครับของที่นี่นะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับท่านเชิญเข้ามาในโซนที่เป็นโซนพิเศษเลยนะครับอันนี้ก็วันนี้ขอ สัมภาษณ์ท่านนิดนึงนะครับไหนๆเราก็มาถึงที่นี่ละนะฮะ
じゃあ江戸末期ですね。
ให้
180年ぐらい盆栽やってね。
ให้
はい。
250 ปีแล้วนะครับสมัยเอโดะนะฮะแต่ก่อนท่านอยู่ที่เอโดะอยู่ที่โตเกียวนะแล้วก็ย้าย มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับ ปัจจุบันนี้มีมาจากทั่วโลกเลยนะครับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเกี่ยวกับต้นสนนะฮะเกี่ยวกับบอนไซต่างๆนะครับตอนนี้ทั้งหมดทั่วโลก 44 ประเทศด้วยกันนะครับที่เข้ามาชมสวนที่นี่นะฮะ ส่วนนี้นอกจากจะให้ชมแล้วนะครับก็ยังขายด้วยนะฮะ ในบางส่วนนะครับบางต้นที่มีประวัติยาวนานนะครับเขาก็จะไม่ขายนะ無料ですよね入るのは
はい、そう、無料です。はい。
เข้ามาชมได้เลยนะครับที่นี่ไม่มีค่าเข้าชมนะฮะ ครับจริงๆแล้วบอนไซนะฮะเป็นต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาสูงนะครับบนภูเขาสูงเพราะฉะนั้นการที่จะเอาเขาลงมาใส่ในกระถางแล้วก็เอามาโชว์ในบ้านอันนี้ต้องอาศัยใจเป็นหลักเลยนะครับต้องชื่นชอบก่อนนะครับต้องให้ความดูแลเขาอย่างดีนะฮะเขาถึงจะมีชีวิตยืนยาวเหมือนกับคนเหมือนกันนะครับ บอนไซนะครับเป็นสิ่งที่ เหมือนว่าไร้พรมแดนนะฮะไม่มีพรมแดนนะครับไม่ว่าคนเป็นคนที่ไหนนะครับในโลกนี้ทั้งหมดเลยสามารถจะเชื่อมต่อถึงกันได้ด้วยบอนไซ นะฮะแล้วก็ในแต่ละประเทศเอง ก็จะมีต้นไม้ท้องถิ่นนะฮะมีพืชพันธุ์ท้องถิ่นที่สามารถจะนำมาทำบอนไซได้นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาแนะนำนะฮะว่า สิ่งที่อยู่ใน บ้านของเรานะครับสามารถที่จะมาทำบอนไซได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้เรื่องบอนไซหรือว่าอยากจะชมบอนไซสวยๆที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับはい、どうもありがとうございます。
はい、どういたしまして。
ありがとうございます。
นะครับเป็นไงครับสวรรค์ของพี่เลยป่ะ
สวรรค์มากครับสุดยอดมากครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะพี่นะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ใช่ว่าแพงนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจับต้องได้แน่นอน
ใช่ครับวันนี้เลย ครับ นะฮะ
หลักมีตั้งแต่หลักร้อย
ใช่ครับ
นะฮะหลักร้อยบาทเลยทีเดียว
จนถึงหลายล้านเยน
หลายร้านก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีหมดครับที่นี่นะฮะทั้งกระถางอุปกรณ์แต่งนะครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามอสปูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวปูพื้น
ถูพื้น
นะฮะมีหมดนะฮะใบเมเปิลมีหมดมีซากุระด้วย
ครับ นะฮะ
นะฮะก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ตามอัธยาศัยเลยทีเดียวนะครับแต่ผมนี่โหเห็นแบบ
ครับ
อุปกรณ์นะเยอะมาก
ใช่ครับต้องคนที่ชอบจริงๆนะฮะ
ครับ ใช่เขาเรียกว่าสวรรค์ของคนรักบอนไซเลยนะฮะ
เรื่องบอน แล้วก็ถึงแม้จะไม่ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแค่มาดูก็มีความสุขแล้ว
แค่ดูก็มีความสุขแล้วนะฮะ
ฮะ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลยนะครับที่นี่
ใช่อันนี้นี่เยอะมากๆครับเยอะจริงๆนะฮะอย่าลืมมาครับที่นี่สวนไซกะนะครับ
เยอะมาก ครับฮะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์
อย่าลืม อยู่ใกล้ๆครับเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
มาที่นี่ผมว่าเต็มอิ่มกว่าแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับไปเดินดูกันครับพี่
ครับผม
น่าจะโดนสักตุ๊กตุ๊ก
น่าจะโดน <laughs>
ถ้าในกรณีที่มีการ flight delay เกิดขึ้น อย่างเช่น ยกตัวอย่างกับ สภาพอากาศไม่อำนวยทำให้เที่ยวบินการเดินทางที่กำหนดไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางได้ รวมถึงในกรณีที่อุปกรณ์การบินนะฮะมีการชำรุดบกพร่อง การนัดหยุดงานของทางพนักงานสายการบิน หรือพนักงานของทางสนามบินเองทำให้ flight มีความจำเป็นที่ต้อง delay ออกไปนะครับ ประกันภัยเดินทางของ MSIG Travel Easy เนี่ยก็จะมาชดเชยให้การ delay การล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ย8ชั่วโมง เราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งนะมาชดเชยให้ขึ้นอยู่กับแผนประกันภัยที่ทางผู้เอาประกันภัยได้เลือกซื้อ อย่าลืมนะครับ ก่อนเดินทางทุกครั้งนึกถึง MSIG Travel Easy